โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงาน โอ ที อาร์ นะครับ มาลองรถ XCMG นะครับ รถตักรุ่น LW หนึ่งหกศูนย์ FV นะครับ เมื่อกี้ลองรุ่นใหญ่ไปแล้ว ตอนนี้มาลองรุ่นเล็ก ครับ คันนี้ราคาอยู่แสนห้านะครับ สำหรับงานขนาดเล็ก โอเค คันใหญ่อยู่ตรงนี้ รุ่น สองร้อย เค นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองคันเล็ก คันเล็กคันนี้เหมาะสำหรับงานก่อสร้างขนาดเบานะครับ เหมือนกันกับคัน สองร้อย เค นะครับ ยกได้สูงเท่ากันนะครับ แต่กำลัง ไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาดูรอบๆ เรามาตรงศูนย์ใหญ่เลยนะครับ ศูนย์ใหญ่ ตรงที่เขานำเข้าลงเรือมาก็ลงมาตรงนี้เลยนะครับ เหมาะสำหรับงานขนาดเบานะครับ รุ่นนี้ ร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เอฟ วี มาที่ศูนย์ใหญ่นะครับ ทดลองได้ทุกคันนะครับ ทดลองได้ทุกคัน ทดลองได้เต็มที่นะครับ ขอบคุณ OCR อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้เรามาลองได้ที่นี่นะครับ โอเคโอ้จะเห็นเทียบกันนะครับ ใหญ่ความใหญ่ความเล็กต่างกันเลยนะครับ โอเค เข้ากันนะครับ ผมต่างกันที่ล้อนะพี่
ใช่ล้อนี้จะใหญ่กว่า แต่ว่าอันนี้จะยกได้สูงกว่าสิบสิบเซนครับ
ครับ อ๋อ
คนละเรื่องเงี้ยคนละเรื่องคนละราคา
<laughs>
ครับ
อ๋อ
นิ่มกว่าเยอะนะครับ
คล่องตัวกว่าไอ้นั้น แข็ง พอตัวบางทีบางทีมันได้ได้รอ ไม่เหมือนไฟฟ้า
อืม
ไอ้ตัวน้ำมันเนี่ยมันมันรอน้ำมัน
อืม
รีดน้ำมันส่ง
อันนี้ระบบไฟฟ้าควบคุมครับ
อ่าไอ้ตัวนี้
อืม
คล่องตัวกว่า
โอเค ดูใกล้ๆ
เชียร์ตัวใหญ่ไอ้ตัวไฟฟ้าเนี่ย
โอเค น่าจะได้ตัวใหญ่ละ ตัว สองร้อยเค แล้วนะครับ โอเค จากคนขับจริงนะครับ คันนี้ก็จะช้าหน่อย สู้ สองร้อยเค ไม่ได้ แล้วก็เหล็กจะบางกว่านะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พามาชมรถตัก XCMG รุ่น หนึ่งหกศูนย์ FV นะครับ ก็ใครชอบหรืออยากได้รถตักรุ่นนี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ข้างล่าง คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็มีอะไรก็พูดคุยกันนะครับ โอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีครับ